สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้ทิพย์พร้อมด้วยทีมงานก็อยู่ที่เฮือนของแม่กระแสหรือว่าเฮือนของน้องนุ้ยพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้มาสืบต่อสำหรับเวียกต่อไปเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณหลายๆแฟนคลับทุกคนเนาะที่ได้ประกอบส่วนช่วยเหลือครอบครัวของแม่กระแส แล้วก็ขอบคุณหลายๆสำหรับคอมเมนต์ดีๆ อ่านแล้วมีกำลังใจขึ้นหลายเลยพี่น้อง ซึ่งเนาะที่ว่าเว้าไปในคลิปก่อนก็คือจากความรู้สึกหรือว่าจากสิ่งที่อยากสื่อสารในครอบครัวนี้เนาะที่ว่าทิพย์ได้ลมกับน้องๆไปในมื้อก่อน บัดนี้มาเข้าเรื่องของมื้อนี้พี่น้อง มื้อนั้นเหลือเงินจากการถังสร้างแม่น 4,500 บาทเนาะ แล้วก็ได้มีแฟนคลับเนาะจากเมกาเพิ่นได้ฝากเงินมาเนาะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นระบุว่า 1,000 บาทนะให้เอาไปตืมกับเงินที่ว่ายังบ่พอทางสร้าง เพราะมื้อนั้นเฮาว่าเงินทางสร้างยังบ่พอ 1,100 เนาะ แล้วเพิ่นก็เลยสิฝากมาประกอบส่วนกับตัวนั้น แต่ว่าเพิ่นฝากมาพอดีว่าตอนแลงของมื้อที่เฮาทางสร้างแล้วเนาะ ฉะนั้นเงิน 1,000 บาทที่เพิ่นให้มานี่ทิพย์ก็สิมาตืมกับยอดที่ยังเหลือ แล้วก็มาเฮ็ดห้องน้ำต่อพี่น้อง ก็ขอบใจหลายเนาะ ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้เป็นค่าน้ำมันรถทีมงานมา ซึ่งมื้อนี้ที่มาเฮาก็สิได้มาลมกับพ่อของน้องนุ้ยเนาะว่าอุปกรณ์ที่เฮาจะใช้เฮ็ดห้องน้ำมีหยังแหน่ที่เฮาต้องการ บางอย่างเฮาก็มีแล้ว อย่างเช่นทรายนี่ก็มีแล้วอยู่ที่โรงเรียนเนาะ ปูนมีแล้ว 4 สอบ ปูนเขียว ที่ยังบ่ทันมีก็สิแม่นหินเนาะ ปูนนี่ก็สิได้ซื้อเพิ่มเติม ส่วนสังกะสีนี่เพิ่นก็มีโตหลังคาเก่าหั้นเนาะ แล้วก็ไม้ก็มีแล้วเนาะ ก็ถือว่ามีค่อนข้างหลายแล้ว ที่จะได้ซื้อเพิ่มเติมอีกก็คือมีท่อห้องน้ำ แล้วก็มีชักโครก ชักโครกตอนเฮาเฮ็ดให้แม่ดาวไลหั้น เฮาเอาแบบย่อง ยังย่อ อันนี้เฮาเอาแบบนั่งก็ได้ นั่งแต่ว่าแบบถอกน้ำหั้นนะ แบบนั้นเอาเนาะพี่น้อง มา
แต่ว่าตัวนั้นก็ตัวนั้นพันปลายบ่ 1,200 บ่ ซื้อตัวนั้น
ตัวนั้น 6-7 แสนบ่ บ่จื่อเลย มัน
1,200
1,200 บ่ แล้วก็มื้อนี้เนาะพี่น้องก็ได้นำหมอน หมอนนี่แม่นได้มาจากกาศรีสะเกษเนาะ <laughs> ได้มาจากศรีสะเกษพี่น้อง นี่กองบุญที่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้คุณยายก้อม คำสุขเนาะ นี่เอามาให้ แล้วก็ผ้าแพรเนาะที่ว่ามาจากกาฬสินธุ์ เมื่อกี้ว่าสิว่ากาฬสินธุ์ <laughs> ตอนนี้มาจากศรีสะเกษ ตอนนี้มาจากกาฬสินธุ์ มาจากวัดป่าอัมพวัน หรือว่าวัดหลวงปู่เนาะ เพิ่นให้มาตอนที่ว่าหลวงปู่มายามแหละพี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้เอาไป ให้ทางใดเนาะนี่ดิมีแต่ผ้างามๆเลย
เจ้า
เอาไว้ใส่
นี่ผู้ชายหาคนบ่ อยู่เพื่อน
อันนี้ผู้หญิงก็ใส่ได้นี่
แม่น ได้เบิด
ก็ได้เบิ้ลหั่นแหละค่ะว่า
งามๆมีแต่พื้นงามๆนี่พี่น้อง
มาไว้เวลาอาบน้ำอาบในเวลาเห็นหันเห็นนี้มันก็ได้ใส่เบิด
เนาะ อุ้ยเวลาเฮาไปฝนนี่ก็
งามเนาะ
ใส่ได้เด้นี่
โอ้น่าดีเลย
แต่ว่าอยู่เฮือนก็บ่ได้เอาไว้ใส่จักอันเลยเด้แต่ก็ยังอยู่บ่
คือว่ายัง
นี่เนาะ
ลงวัดลงว่าก็ได้เบิด
ได้หมด
ได้หมดนี่
ไปผ่อนกองอีตุ่มเนาะ
แพ้ดีๆเลยเด้นี่
เฮ้ย ไปผ่อนอันนั้นจักหน่อยว่า
ไว้ผ่อนกล้องอีตูบเนาะคักได้นี่
แม่นเลย
แต่พื้นงามๆ นี่ เอาไปใส่เสร็จโต๊ะเสร็จยัง มือก่อนเพิ่นก็ได้เครื่องเนาะที่ว่าได้เอามาจาก ลายบอนหั้นนะเพิ่นก็เลือกเอากันลายเติบแต่ว่าบ่เห็นเพิ่นนุ่ง
เจ้าเจ้า
นี่ดิ
นุ่งอยู่ดิ
อันนี้แม่นเนาะอันนี้ก็แม่นบ่
แม่น บ่
อันนั้นบ่แม่นเนาะ
บ้านนี่เขาก็นุ่ง
มื้อนั้นท่านเพิ่นก็
แล้วก็แก้นุ่งตัวนี้อีก
เลือกเอาลายเติบ
เออ
เอามันนี่เฮามาล่มเรื่องห้องน้ำ
เครื่องเฮาก็มีหลายเติบอยู่เพราะว่าทรายเฮาก็บ่ได้ซื้อ
ให้งานเฮาก็บ่ได้จ่ายเพราะว่าเจ้าของบ้านเฮ็ดเองเอาบัดนี้
หินเฮาก็ แม่น
เฮามาเบิ่งว่า
บ่แล้วเนาะแม่เสียวเวียง
บล็อกนี้เฮาสิบล็อกนี้เฮาไหลมาเรียบร้อยเนาะเฮาสิเอาขนาดนี้ ขนาดห้องน้ำนี้เฮาสิเอา2 คูณ 3 เมตร สูงหันสูง2เมตร 50
2 เมตร
สิได้ขนมเด้ลูก
สูง2เมตร50เนาะบล็อกนี้ เฮาไหลออกมาประมาณ
เฮ้ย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 ลูกเฮ้ย ใช่ใช่ใช่
260 เฮาสิเอาจัก200
สอง
270บ่เผื่อมันตอกมันแตกอิหยังเลย
ก็ได้
200
แต่ว่าไล่เพื่ออันนั้นมันแล้วบ่มันต้องมีผืนขึ้นไปได้กอน้ำมันทันดีก่อนเฮาสิเท
ก็พาเศร้าเด้
กอภาษามันต้องได้ใส่สองก่อนได้ตัวนั้น
ก็พาเศร้าแล้วเทคาดอีก
ภาษามันต้องใส่สองก่อนได้
เอาเป็น300เลยซะเนาะ
เนาะแม่นละ
300 เลย
300ไอ้300นี่ เอาเป็นอันช่องลมหัน
ช่องลบอีกเด้
10 อันซะ
ก็เอา290กับ2ลม10อัน เพราะว่าเข้ามาส่งนี่เข้ามาส่งหอนหันแม่นบ่เพราะว่ารถเขาน่าจะมาบ่ได้ติฮอดพี่
มาทางนี้
โอ้มันมีทางมาฮอดนี้บ่เอารถใหญ่มาได้ตัวซั่นน่ะ
นี่ ได้ได้
เอ้าเฮาบ่ได้ฮู้
เอ้า เฮาเอารถวิโก้มาได้บ่
ได้
เอ้าคือบ่เว้ามาหอดไส
<laughs> นี่
มายามใดก็ขี่แต่รถจักรจนว่า
ฮอดนี่เลยนี่ฮอดกระบุกนี่
โอ้นะ
นี่
อ่า
กบกอยู่ไสกบก
แล้วก็บ่บอกสร้างแล้วก็
กบกคืออยู่พุ่นบ่
<laughs> ฮะ
หรือหัวนี่
เออนั่นแล้วมีประตูเพิ่นให้ก็ได้ มาเข้ามาฮอดพี่ก็ได้
ตัวทางสร้างก็บื้นมาทางนั้น
เฮ็ดทางให้แหน่เด้อสิเอารถใหญ่มา
ได้ได้
ยันล้าน
ว่าข้าเมื่อนี่เขาก็เมื่อเบิ่งทางนี้เลย
ไสละทางมันบ่ได้มีทางไปคัน
นี่ทางตัวนี้ขึ้นเลย
นี่ตีมองนี่ นี่มันมีทางหัวโขงในนี่แม่นบ่
โอ้เฮาละบ่รู้จักว่ารถเขามาได้
มันบ่ได้มีป่ามีหยังตินี่
บ่
ตามทางไป
ยานวะ
เฮามาแล้วเด้มื้อนั้นเฮาไปแย่ไข่มดแดงค่ะ
เรื่อยๆมันก็สอดทางใหญ่
เขา สร้าง
แม่นทางต้นนั้นบ่
ทางสร้างนี่ก็เข้าผู้ไปทางหัวหน้าเขามาเดือยผู้
เอาเขามาทางนี้บ่สร้างอะทางกะเขาคิดว่าเขามาทางนี้บ่แม่นเนาะ
เออ
บ่
เอามาบัดนี้ส่องล่มเนาะส่องล่มนี่เท่านี้แล้วก็อีหยังอีกบัดนี้
<laughs>
ที่เฮาต้องซื้อเหล็กเฮาใส่บ่
เล็ก เล็ก
เล็กเอาเล็กยัง
เหล็กหยัง
ก็เลขหกเลข
เลข6จักเซนเลข
หก
10
ก็ 10 เซน
เลข 6 นี่เลข6นี่เลขปอกอ่อยบ่
เออบ่เลขหกก็เลข
เลข 6เลขปอกเฮาสิมาคด
จะมาขุดนั่นเด้
เออ อันนั้นเลขอันนะเลขกลม
เลข 6เนาะเลข6
เออเลขกลม
เลขกลม6จักเซน
เอา8
8 เซน ไงอีก
ก็เลข10
เล ข 10ปอกอ่อนเนาะ
แม่น
เฮาสิเทแต่ขั้นหลุมบ่หรือว่าขั้นถึงกะเทนำเทแต่ขั้นหลุมติ
คัน เทแต่คันหลุมแล้วเอา3เซน4เซนตัวนั้น
เอา4เซน
ตัวไหนเลข10 นี่
เลข10 เอา4 เซน
เลข 10
4 เซนบ่คิดว่า10 เซน
เอาเทแต่ขั้นหลุมสิ
4 เซน 4 เซนพอบ่
เอา
อ๋อมันมีแต่
โอ้
พอนะ
อ้อมแต่
มันมีแต่ออมเด้เนาะ
เฮาเทแต่ขั้นหลุมซื่อๆเด้
3นะหัน3 เมตรมันมีจักเมตรอันนี้นะ
ไม่มี
มัน 10 บ่
เอา 10 เมตร
10เมตร
เออ10 เมตร3 6 6เออนะ2โอ้พอดีครบเลยพอดีบ่ได้ตัดเลยได้นี่
ครบ
เออก็ประมาณนั้นแหละ
เพราะว่าเอา 3คูณ2เด้
งั้นเอาหาก็ได้เฮ็ดเล็กหนวดมันเด้
เออเอาเฮ็ดเลขอันนั้นเอา5เซนเพราะว่ามันต้องเวลาเฮาสิใส่ไหมมันต้องมีเลขอันนั้นเนาะอยู่ทางเทิงใส่สูงสุด
แม่น
โอ้ยบ่อยาก
แล้วคัน
มาลูกมาอยู่นี่
เขาบ่อยากแทนก็
ไม่ต่อ
เอาเสาโลดแหละ
เอาอันนี้ถือกว่าเพราะว่าเสานี่มัน
บ่จำเป็นมันห้องน้อย
บ่จำเป็น
แต่ห้องก่อขัดเอา
เฮาก่อควาย
แล้วก็ทอเนาะทอห้องน้ำเอาจักอัน
ทอสิใส่จักทอนี่ทอ
4เอา6เนาะ
เอา6
6 ทอ
6
เอาแล้วก็ยังอีก
ปูนหินทรายแล้ว
ปูนเนาะ
ไม้แบบมีติไม้แบบสอกได้บ่
ไม่แบบบ่มี
อัน
มีแต่เอาแป้นเก่า
แปดเก่า
เออแปลนกาวได้
ฉันก็บ่ต้องซื้อแล้วก็ยังอีกบัดนี้
ปูน
ปูนมีสีปู
เขียวมีสีสอบแล้ว
ปูนเขียวปูนแดง
นจักสอบ ปูนเครือจักสอบ
ว่าปูนเขียวกับ
เฮ้ย
มันก็ รวมเบิด10ชอบแล้ว
10บ่สีอันนั้นบ่
บ่เอารวมเคี้ยวกับเคี้ยวปูนแดงกับแดงแดงเอาจักสอบเคี้ยวจักสอบ
เอา แดงเนี่ยบ่หลายปานใดดอกแดง
เท่าไรล่ะ
แดงเปิ้น5ชอบ
แดงหา
5
เขาก็หา เทพื้น
หอดบ่
เอา
มันหน่อยๆ
เทพื้นนี่เด้
เทคานเทพื้น
แต่ข้านให้เพิ่นวะ
เทข้ามเทพื้นแม่น
เอาแดงหาสอบปูนเคี้ยว
มาลูกมาอยู่นี่
ปูนเขียวเอาหา10ชอบโลด
โอเค
เอาตกกอได้นั่น
แล้วก็ยังบัดนี้
ลวด
ลวด
ตะปูอีหยังนี่อันนั้นบ่
ตะปู8ตะปูสังกะสี
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
ลูก
ตะปู6
ปักอยู่
ตะปูอันสังกะสีหั่น
ตะปูสังกะสีมันเป็นธงลูกมันเป็นธงเป็นเลยก็ได้
ลวดนี่มัดหนึ่งบ่
มัดหนึ่ง
หมดบ่มีหยังอีก
หมด
หมดเลยเนาะเสกราคาแล้วเขียนใส่
โอ้ย มึงลูกเบิ่ง
ນ້ຳໜອງບໍ່ນີ້ ຕົວນີ້ນ້ຳໃສບໍ່ນີ້ ໃຊ່ວ່າມັນໃສແຫຼະ ນີ້ຍັງບໍ່ແມ່ນໃສເດ້ນີ້
บ่แม่นน้ำน้องที่เขาอันนั้นบ่
ดินหินนั่นเด้เขาตักอันนี้เนี่ย
ฮะลองมาเบิ่งน้ำสร้างพี่น้อง ให้แม่น้องนิวถามราคาอยู่ เอ้า มันใสเหรอตัวนี้
ใช้แล้ว
เออไหวเนาะ อันนี้น้ำมันนอนติมันบ่ได้ว่าดูสูบขึ้นมาหมดติ
บ่แล้วดูชูบขึ้นมาเบิดเลย
สูบขึ้นจนมันใสมื้อนั้นเลยบ่
แม่น
โอ้คิดว่า
มือที่ชองมาเด้
คือว่าน้ำมันนอนแล้วมันก็เลยใส
ตื่นมาเมื่อเช้าก็ยังคุ้นอยู่
โอ้แล้วเราก็สูบจนหมด
สูบเอาบัดมัน
เห็นนี่สิว่าเพิ่นบ่เป่าลมออกให้บ่บ่ฮู้ว่าบ้านเฮาเวลาเขาเจ้าถังสร้างแล้วเขาดูดน้ำออกมาให้บ่
ดูดแล้วเป่าออกเบิด
เอาเขาคือบ่ดูดให้เฮาซะมื้อนั้น
ก็ดูดกัน
เขาดูดบ่หามันบ่หมดวะ
มันบ่เบิด
เออ คิดว่าเขาบ่ได้ดูดให้เขาดูดเนาะ มันบ่เบิดเพิ่นว่าเนาะ
เขาหม้อน้ำมันก็ออกมาแต่หูมันเด้ออกมาเรื่อยๆ
ลองเบิ่งดู ลองสูบเบิ่งแล้วบ่ว่ามันลายไปได้แหละมันเบิด มันขาดบ่น้ำหันลองสูบจนน้ำเบิดอยู่บ่
สูบ ได้เต็มถังเต็ม
เต็มทางบ่เบิดวะ
บ่เบิด
เออ ก็ถือว่าได้
ถือว่าอำนวยความสะดวกอยู่ก็บ่ได้เค็ม
คือถือว่าน้ำกินได้เด้อนี่บ่ได้เค็มเลยได้เนี่ย
ได้
คือน้ำสางเลย ฮะ เค็มบ่อยู่พุ่น
เค็มอยู่บ่
โอ้เค็มอันนี้บ่เค็มเลย อันนี้ธรรมดาเลย
ดีแล้วเราได้ปลูกผักกันนี่เนาะ
แม่น
ถือว่าปลูกผักมัน
เด้เพิ่นกำลังหมางสวนอยู่
ก็บ่เครื่องปลูกเครื่องฝังเฮาก็งามน้ำมันบ่เค็มเด้
เด้อันนี้ก็เครื่องอาบน้ำเพิ่นเนาะ มีหยังแหน่นี่ มีสบู่ก้อนหนึ่งสบู่ซื้อมาให้มื้อนั้นเด้คือบ่ใส่
ก็อยู่เถิงยังบ่ทันเบิดก็บ่ได้
เออใส่มันหมดก่อน ใส่ถุงยางเนาะประมาณนี้เนาะบัดนั้นเฮาได้ปูนมาอิหยังมาแล้วเฮาค่อยเททีเดียว
สิเท
ห้องน้ำนี้เฮาสิเฮ็ดทางใดบัดนี้บ่ให้มันไกลน้ำสางโพด
น้องน้ำเช็ดทั้งสวนพุ่นละ
ทางสวนบ่
แม่นทางที่ก็เช็ดสวนกันเด้อสวนมะเขือนี่สวนมะเขือมะแตงมะอันนั้นเฮาแล้ว
เออ
<coughs> มัก
เห็น FC ว่า
ทั่วปีเฮา
เฮ็ดหนองหั้นน่ะเฮาบางทีเฮาอาจจะขุดเอาเลยก็ได้หั้นน่ะแล้วเฮาเฮ็ดเป็นอันนั้นเฮาใส่พะยางปูแต่ว่าคันมันแดดแรงหลายน่ะมันร้อนเนาะมันตื้นน่ะเนาะ
แม่นคันบ่เฮ็ดพูนข่อยเฮ็ดให้ตัวนั้นให้เข้มหวยพู้น
มันสิใกล้น้ำหั้นติล่ะ น้องบ่
เออเห็นน้อง
บ่น้องนี่ต้องให้อยู่กับน้ำสางเพราะว่าน้ำสางนี้อนาคตคันเฮาใส่โซลาร์เซลล์นะมันจูบน้ำตัวนี้ขึ้นมาใส่น้องได้
โอ้
เวลาน้ำแห้งหั้นนะก็สิว่านั่น
กันซั่นแล้วก็ยังสิเอาให้นี่แล้วแหละให้ตัวลุมหรือให้ตัวนี้
บ่ทางพุ่นทางพุ่นเบิ่งก่อนน้องยังบ่ฟัง
ตัวนี้มันก็นั่นเด้บนเฮือนเขาเนี่ย <laughs> เอ้าบนสิได้เขาเนี่ยให้ตัวนี้ให้ใหญ่เนี่ย
อิหยังเฮือนเขา เออแนวสิได้เขาบ่น่ะบ่อนอื่นบ่ได้บ่
ก็ได้อยู่บ่ได้ก็บ่หลายงอนี้เลยดึงดูดเข้ามา
โอ้ตัวหายใหญ่ตัวนี้
แม่น
ที่จริงนะหน้าคันเฮาแป้งได้นะเฮาเฮ็ดคันใหญ่ๆนะแล้วหน้าเฮาบ่จำเป็นต้องว่าเฮ็ดแต่หน้าอย่างเดียวเฮาสามารถปลูกพืชใหม่แซมได้
แม่น
เดี๋ยวสิลองพาเฮ็ดที่จริงอยากเฮ็ดอยู่หน้าเฮาแต่ว่าแม่เฮาห่วง <laughs> ก็เลยเฮ็ดยังบ่ได้อ่ะนี่ส่วนเพิ่นกำลังหมากเนาะที่จะแป้งใหม่อย่าลืมเด้อตัดใหม่มาใหม่เฮ็ดเอาหน้าตัวนี้เลยหมดตัวนี้จนหอดคันนี้เลยนี่พอได้ปลูกเจ้าเฮ็ดซำนี้จะปลูกได้ก็น้อยเดียวคันปลูกมักแตงนี่น้อยเดียวนึง
<laughs> เจ้า
เนาะฮะบอนเฮ็ดห้องน้ำเสียบอนได้ก็มีแต่ว่าขุดท่อไว้เลยเลยแหละ
มองนี่แหละมองในพี่แหละเครื่องชุมนี่ก็สิออกทิ่มแล้วมองนี่แหละ
เฮ็ดพี่บ่
รายการนั้นเด้อพอ PVC เด้กระเพาะพออันนั้น
เออก็เขียนไซส์ทอได้บ่ครบอ่ะเอาอยู่ประมาณนี้เนาะแล้วก็ปูนหานะมันเลือดอยู่สีสองมีแต่ว่าไปแล้วถามครูอาจารย์ก็เจ้าหุยดอกบอกเพิ่นไว้แล้วแล้วก็ทรายหันเอากองโตทางโตห้องปหนึ่งหันนะบ่ต้องเอาโตห้อง
ว่าสิไปเอาแล้วเช้านี่บ้ายันบ่พอจุเจ้าว่า
บ่มีแต่ไปบอกในครูไว้แล้วมีแต่ไปเอาเลยเอาโตกองเนื้อนี่เด้อ
ทำ บอกในครูสิทำจันกันนั่นแหละ
บ่ดูแล้วบอกแล้ว
คิดว่าฮู้แล้วบ่
บ่แจ้งเพิ่นก็ได้เพราะว่าแจ้งแล้วมีแต่ว่าไปเอาโหลดเอามารถหนึ่งพ่อบ่ใส่น่าจะพ่อมั่งรถไทยน่ะ
เออ
แต่ว่ารถไทยมีอยู่แม่นบ่ของน้องของสางค่ะยืมของเขาเอา
ของ ก็มี ของหมอเอก็มี
เอ้ยยืมเพิ่นมาใส่ก็ได้ตัวพี่น้องกัน
สิหาเขานั่นแหละ
ประมาณนั้นแหละเบิ่งดูถามราคาได้แหละเข้าไปตอบ
หันแขวมันยังบ่ได้โปง
เพิ่นว่าไปห้องน้ำก็เด้อผู้ย่างถือเสียมไปพุ่นเลยพี่น้องถือเสียมไปแล้ว
ห่วยพุ่นแหละ
ห่วยพุ่นว่ะ
ที่ห่วยพุ่นแหละ
เออ บ่ได้ลงกลางหน้าบ่พอเป็นผุนใส่หน้า
บ่คัดกลางคืน
กลางหน้าได้เปิดเจออยู่
เขาแดด
สร้างว่า
ให้กลางคืนก็ไปถ่าย
ย่านคนเห็นก็รับตาไว้
ตายแท้ๆมาก็ได้ เนยป้าป้า ป้า ป้า ป้าเอ้ยไว้ ป้า เอามาให้ป้า ป้า ตายอีหลีแล้วบัดนี้ว้าย
เอ้ยอย่าเห็นมันเจ็บนะ
อย่าเฮ็ดอุ้ย
ตายเลย
ตายเลยนะป้า
อย่าเฮ็ดลูกก็มันสิตาย
ตาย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 เบิ่งเบิ่งอย่า
อย่าอย่า
ว้า
อย่าลูกแอะแอะแอะอย่าแม่
เบิ่งเบิ่งอย่าเฮ็ดอุ้ม
ธรรมดา
อย่าแม่อย่าแม่
ดีๆอุ้มดีๆ
อุ้มดีๆล่ะอุ้มดีๆเด้อลูกเด้อเออโอ้เออเอออุ้มว่าซั่นเด้อ
โอ้ยกลับมามัด สิเข้าปากเข้าคอ
โอ้ย
อืม อืมแทงบ่
ตายคักๆว่ะ
แทงบ่ อืมอย่าเห็นมันเด้อ
เบิ้งมันหายเลยหัน
ห่าน ห่าน
ตอนนี้ก็ได้สั่งเครื่องไปแล้วเนาะพี่น้องให้แม่น้องมิวเพิ่นเป็นคนอ่านว่าสั่งหยังไปแหน่แล้วก็เท่าใด
สั่ง บล็อกเนาะบล็อกในบิดว่าเฮาสิมีสองลมเนี่ยแต่ว่าทางหารเพิ่นบ่มีเนาะแล้วก็มันก็แต่ละหารก็บ่ค่อยมีมันหายากก็เลยว่าตัดสินใจว่าสิบ่ใส่สองลมแต่ว่าเพิ่นสิมีวิธีการของเพิ่นเนาะสำหรับการเฮ็ดสองลมก็คือสั่งไปอยู่300ก้อนเนาะก้อนหนึ่ง3,500เป็นเงินก็คือ1,050,000กีบ แล้วก็มี เลข6เลข6 8เซนเนาะเซนละ25,000 200,000กีบเลข10 5เซน เซนละ45,000 225,000กีบท่อห้องน้ำ6ท่อท่อละ110,000กีบหรือว่าเป็นเงินก็คือ660,000กีบปูนแดง5สอบสอบละ80เป็นเงิน400,000กีบลวด1โลโลหนึ่ง30,000ตะปู8 1โลโลหนึ่ง30,000ปูสังกะสี1โล เป็นเงิน50,000ท่อลอยเนาะท่อที่มาต่อท่อ140,000แล้วก็มีสักโขกสักโขกนี่แบบนั่งแต่ว่าบ่มีฟ้าบ่มีทางเนาะ1,000
บ่มีทาง
บาทแล้วก็วงกบ350,000กีบสังกะสีที่มาเฮ็ด ฟ้าเอ้ยเฮ็ดประตูเนาะ55,000กีบแล้วก็มีบานพับ2อันหยวง2อันและก้อนอันหนึ่ง50,000รวมเป็นเงินก็คือ3,240,000กีบ
เกินไปเท่าไหร่บัดนี้
กับ 1,000 บาท งบเฮามีอยู่
เอ้า3 ล้านแล้วก็ยังบ่รวม 1,000 บาทบ่ 1,000 บาทต่างหาก
มูลค่าทั้งหมดเนาะในการสั่งซื้อก็คือ
โอ้ยตายตายว่าได้ล่ะ
3,240,000 กีบ กับ 1,000 บาทและงบเฮาที่มีตอนนี้ก็คือ 5,500 บาทเนาะตีเป็นกีบก็คือได้อยู่
โอ้ยตายตาย
3,558,000 กะ ตอนนี้ก็คือ
<laughs> จับ
ยังพออยู่แต่ประมาณ 1,000 บาทเนาะ สำหรับ
ยังบ่พอแต่ซักโครก
อุปกรณ์แม่นยังบ่พอแต่สักโขกเนาะแต่ก็เงินกีบก็มีเหลืออยู่หน่อยนึง
หน่อยหนึ่งก็บางทีเราได้ซื้อแนวเพิ่มเติมเนาะราคาบ้านพับ
แม่น มันต้องมีแนวเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเนาะเงินส่วนนี้ก็เอาไว้แต่ว่าคือหยอดที่ว่ายังบ่พอนี่ก็ประมาณ 1,000 บาท
อุ้มเอาอุ้มเอาอุ้มเอา
ที่เรายังต้องการ
อุ้มเอาอีกละเอออุ้มเอา
แต่ว่าเพิ่นให้ติดหนี้ไว้ก่อนเนาะเราก็เลยสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
แม่น สั่งไปเรียบร้อยถ้าว่ามันบ่พอก็เพิ่นสาอัน หานเพิ่นให้ติดหนี้ได้อยู่
อ่ะ ก็ถือว่ายังบ่พอ 1,000 บาทสำหรับ FC ท่านใดอยากประกอบสวนตืมกะ อันโอ้ย
ดื้อ
ตายแท้ๆ อุ้ย
ปปับปปับเด้อ
อ่ะ ตาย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 
ตายตายอะไรมันสิตายอะไรลูก ตายคลอ
โอ้ยอย่าตาย ตายเออ
ใช่ฮาวาซิลินโอ้ย โอ้โห
ก็ถือว่าเงินยังบ่ทันพอ 1,000 บาทเนาะพี่น้องสำหรับ FC ท่านใดอยากประกอบส่วนก็ ยินดีเด้อ มา ประมาณนั้นมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นเขาสิเอามาส่งแต่ยังบ่รู้ว่าตอนใดเดี๋ยวคัน เขามาส่งแล้วจังสิโทรบอก
ฉากไว้เด้อโทรศัพท์
เพิ่นมีโทรศัพท์อยู่เนาะพ่อเพิ่นนั่นน่ะ บัดนี้ทีมงานก็สิเดินทางกลับเนาะพี่น้องแล้วก็ออกไปแล้วก็สิไปเบิ่งไม้ที่อยู่เรือนเก่าเพิ่นน่ะนะว่าตัวใดที่ยังสิใช้ได้
กะสิมาถามความรู้สึกของพ่อน้องหนุ่ยเนาะหลังจากที่ว่าน้ำสร้างก็ได้แล้วแล้วก็ต่อไปก็สิมีห้องน้ำเนาะรู้สึกแนวใดบัดนี้
โอ้ดีใจ
ดีใจเนาะ เมื่อกี้นี่ เจ็บเข้าห้องน้ำเนาะจับเสียมไปป่าพุ่นเพื่อสิฮอดอดก็บ่แห้งเนาะบัดนี้ก็สิได้ไกลๆแล้วก็สิไข้ขึ้น
แม่น
ดีใจบ่
มันแค่
บ่เป็นหยังดอกเฮาเบิ่งกันเนาะ เฮาบ่แม่นพี่น้องแต่ว่าอยากให้ครอบครัวดีขึ้นแต่ว่าครอบครัวก็ต้อง แหละ
โดย
ช่วยเหลือตัวเองนำเบื้องต้นหั้นนะ บัดนี้ก็อยากให้ พ่อน้องหนุ่ยเนาะขอบใจแฟนคลับที่แบบว่าเพิ่นเมตตาครอบครัวเฮาช่วยเหลือ
เอาจะดีไปแฮงลูกเอ้ย แต่ต่อไปก็ให้มีอายุมั่นขวัญยืนเบิดคู่คนนั่นแหละ
สาธุ
มันเป็นแนวใดแบบเราเคยคิดบ่ว่า เราสิเฮ็ดจั่งใดเราจั่งมีห้องน้ำใช้เราเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิ มีอยู่มีกินหรือว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิได้เฮ็ดเรือนงามๆเราเคยคิดอยู่บ่ว่า มันสิมีทางใดที่เราจะได้มา
เคยคิดตัวแต่มัน บ่ทันบ่ได้
เคยคิดอยากได้แม่นบ่
โดย เคยคิดเลยหากแต่มันบ่ได้
เคยคิดว่าสิมีแบบผู้ใดที่แบบสิมาช่วยเฮาแบบนี้บ่
ยังบ่ได้คิดเลยบ่ได้ยินจักเทื่อ
แล้วเห็นเฮามาในนี้ก็ดีใจแม่นบ่ <laughs> เฮาผู้ใดมาช่วยเนาะเห็นแฟนคลับเพิ่นแบบ เพิ่นเมตตาเพิ่นมาช่วยนี่ก็ยังดีใจนำเจ้าของเพิ่นก็ยังดีใจแหละ
นี่เนาะ
อาจ้ะ
อยากบอกอย่างหนึ่งเนาะลูกเต้านี่นะ ความอบอุ่นในครอบครัวนี่สำคัญหลาย ลูกเฮาสิดีสิติดหมู่หรือว่าสิเชื่อฟังพ่อแม่นี่นะ ความอบอุ่นในครอบครัวนี่เป็นหลักเลย คันลูกหั้นน่ะ มีความอบอุ่นจากพ่อแม่จากครอบครัวเนี่ย เขาสิบ่แสวงหาสิ่งภายนอกเดะ
แม่น
เห็นบ่เวลาที่เขาไปติดหมู่บ่หรือว่าไปติดสิ่งบ่ดีอะนะ มันมีบางอย่างที่มันขาดหายไป อาจจะเพราะอันนั้นอนาคตบ่หรือว่าหลายๆสิ่งที่เขาเห็นในทุกๆมื้อเดี๋ยวนี้เด็กน้อยเขาก็เห็นสังคมภายนอกเด้เห็นโทรศัพท์ เห็นสังคมที่เขาบ่ได้มีอะนะ
แม่นเขาเล่นนำสังคมเบิด
มันก็อาจจะเฮ็ดให้เขานะมีความเปรียบเทียบอยู่ในใจเนาะว่าเออคนนั้นคือเป็นจั่งซั้นคนนี้คือเป็นจั่งซี้ฉะนั้นเนาะในครอบครัวเราถ้าว่าอยากให้ลูกหั้นนะสามัคคีปรองดองกัน หรือว่าให้เขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะเราต้องให้ความอบอุ่นกับเขาหลายๆ
อืม
เว้ากันใส่ใจกันเนาะ
แม่น
แล้วมันก็ทุกอย่างมันสิดีขึ้น คือทีมงานนี่ก็สิค่อยๆช่วยไปอิหยังที่ช่วยได้เคียงคู่กับ FC เรานี่ก็บ่ช่วยได้ด้วยตัวเราเองเดะต้องมี FC support หั้นนะฉะนั้นเนาะสิ่งที่เพิ่นอยากเห็นน่ะบ่แม่นอยากให้พวกเจ้าไปตอบนู่นตอบนี่ให้เพิ่นคืนดอก แต่ว่าอยากเห็นชีวิตของซุมเจ้า เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เพิ่นช่วยเราส่ำนี้อิหยังที่เราสามารถต่อยอดจากของที่เพิ่นช่วยมาให้เกิดดอกออกผลหรือว่าช่วยเหลือตัวเองในขั้นต่อไปได้อันนั้นแหละสิ่งที่เพิ่นอยากเห็น คือเป็นน้ำเป็นในจั่งซี้อันนี้เพิ่นช่วยให้เราแม่นบ่เราไปปลูกผักเราก็ขายผักได้เราปลูกผักเราก็กินได้เราปลูกผักเหลือก็แจกจ่ายให้เพื่อนบ้านได้เกิดการแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้นเขามีอันนั้นเรามีอันนี้เปลี่ยนกันเนาะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป
แม่น
อันนี้มันก็สิค่อยดีไปทีละขั้นแต่ว่าทีมงานมาช่วยหรือว่า
เจ้า
FC ช่วยนี่บ่ยืนยงเท่าเราช่วยตัวเอง เพราะว่าหยังเพราะว่าบ่มีไผที่จะช่วยเราไปตลอดแม่นบ่
แม่น
ฉะนั้นเนาะ
ถูกแล้ว
ในช่วงที่เรามีโอกาสได้รับ หรือว่าในช่วงที่ทีมงานหรือว่า FC ยังช่วยเหลือจั่งซี้ให้ฟ้าวไขว่คว้าหรือว่าให้ฟ้าวต่อยอดเฮ็ดให้เพิ่นเห็น
อืม
คันเพิ่นเห็นเราเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีคนก็อยากช่วยแม่นบ่
แม่น
อันนี้ช่วยหยังมาก็คือเก่า
สวยยังมาคือเก่าเนาะ
บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงบ่หยังที่ต่อยอดออกจากสิ่งที่เพิ่นช่วยหั้นนะ
หลายคนเฮาไปซอยก็มันเปลี่ยนแปลงเฮาก็ยา
เพิ่นก็
อืมแม่น
บ่อยากช่วยเดะ
อืม
อันนี้ก็คือแม่น้องนิวเพิ่นเว้าเนาะเราไปช่วยหลายเคสอยู่
แม่นล่ะ
แต่ว่าเป็นหยังบางเคสคือบ่เห็นสืบต่อหรือว่าบ่เห็นถ่ายอีกญ้อนจั่งซี้แหละ การตอบสนองเราสิได้รับการช่วยเหลือต่อไปหรือบ่บ่แม่นญ้อนทีมงานเดะแต่ว่าญ้อนเราเอง
อืม
เนาะอันนี้ฝากไว้ก็ถือว่าได้ช่วยเหลือในสิ่งที่จำเป็นเนาะ
อืม
สำหรับปัจจัยพื้นฐานปัจจัยสี่เนาะพี่น้องเรือนอยู่เครื่องหนึ่งของถือน้ำก็เป็นปัจจัยเนาะยาปัวพยาธิหยังจั่งซี้เนาะก็ถือว่าเพิ่นก็ยังขาดแคลนอยู่
อืม
แล้วก็สิ่งที่อยากช่วยเพิ่นต่อไปก็คือฝีมือแรงงานเนาะอย่างที่เพิ่นสามารถสร้างรายได้อย่างเช่นนุ้ยกับนายกับแม่จั่งซี้เนาะเพิ่นก็
ตำสากตำหยังหั้นเด้ตำสากบ่ได้ตำบ่
เฮ็ดอันอื่นก็คือสิบ่ได้ คันว่าที่จะเฮ็ดได้เนาะที่มันคิดว่าอยากหาอิหยังที่ว่าเป็นอาชีพที่เพิ่นสามารถจักสานหรือว่าใช้มือในการผลิตได้หั้นนะ
อืม
อย่างเช่นมี FC คนหนึ่งเพิ่นได้แนะนำให้เฮ็ดพวงกระแจเนาะ
อืม
FC คิดว่าจั่งใดถ้าสมมุติว่าที่ไปหาอุปกรณ์สำหรับเฮ็ดพวงกระแจมาแล้วให้เพิ่นมาประยุกต์ให้มาอย่างเช่นเอาฝ้ายมาสานเฮ็ดการ์ตูนเป็นอิหยังบ่จั่งซี้นะแต่ว่าต้องเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดได้บ่แล้วก็ทางเราสิหามาได้บ่แล้วก็ต้นทุนมันสิประมาณเท่าใดให้เพิ่นมาเฮ็ดแล้วก็เราก็รับซื้อคืนจั่งซี้เนาะหรือว่าเอาไปขายต่อ
อืม
FC ช่วยมาเงินรายได้เราก็มานำมาให้เพิ่นเนาะหรือว่าทีมงานลงทุนให้บ่แบ่งกันอิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง
ตาย
อันนั้นก็คิดอยู่เนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้เป็นรูปธรรมเทื่อพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะที่คิดไว้แล้วก็เกษตรเนาะที่ว่าที่พันก็หากมีโอกาสได้ไปเบิ่งบ่อนเดียวยังบ่ทันได้ไปเบิ่งอีกหลายๆบ่อนก็อยากนำมาต่อยอดทางฝั่งลาวบ่แม่นแบบไปเบิ่งมาเอ๊ะเอามาก็บ่เห็นเกิดดอกออกผลยังบ่เห็นได้ใช้คือมันบ่ทันได้ถึงเวลาแล้วก็จังหวะของมันเนาะและอีกอย่างก็คือที่ดินบ่อนนั้นหั้นมันก็ถือว่ายังเป็นที่ดินรวมของแม่อยู่สิเฮ็ดหยังนี่ก็ต้องค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป เสื่อมซึมไปเนาะหลายอย่างที่เราเฮ็ดผ่านมาแม่ก็คือสิว่าจั่งใดมันเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่คือผู้เฒ่าเนาะมันก็ต้องแบบค่อยๆเปลี่ยนไปทีละน้อยหั้นนะให้เฮ็ดให้เพิ่นเห็นมานะก็ถือว่าที่ดินพื้นนี้คันเราสิเฮ็ดเป็นเกษตรนี่ก็ถือว่าโอเคเพราะว่ามันบ่แม่นดินนูน
อืม
มันเป็นดินรูปสามารถปรับปรุงหรือว่าต่อยอดได้อยู่สำหรับทุ่งไร่ทุ่งนานี่คันเรามีน้ำหลายนี่เราสามารถปลูกหมากหมูก็ยังได้
ได้
อืม
ได้
นี่เนาะประมาณนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวบัดนี้เราก็สิได้ออกไปทางนอกแล้วไปเบิ่งเรือนหลังเก่าเพิ่นที่มันมีสังกะสีมีไม้มีหยังไปเลาะเบิ่งว่าตัวใดที่มันยังเอานำใช้ได้เนาะเห็นเพิ่นว่ามื้ออื่นก็สิได้แก่ลงมาพี้แล้วเพื่อที่จะเฮ็ดเรือนใหม่นี่แหละก่อนยามฝนแม่นบ่
มีอันห้องน้ำหันสองอันได้นะหันให้
อิหยังห้องน้ำ
บ่หอม
ทอมัน
โถมันสองอันว่าสิห้องน้ำแล้วมันบ่ได้เงินแล้วก็ยา
ท่อห้องน้ำบ่
เอาสองอัน
ทางนี้ก็คือทางลงไปหั้นแหละพี่น้องที่เราขึ้นมาเนาะ
ปานน่ะสิเอารถวิโก้มา
<laughs> โอ้ยย้านขนาดอยู่หั้นก็เติกยังบ่ได้แปลงปานนี้
รถ อีคำแป้งนี่ก็ยังสำนึกคันว่าซื้อรถใหม่แล้วมา
คือสิบ่ได้เอามาแล้วแล้วก็นี่คือแม่นที่ดินที่เพิ่นขายอะเนาะ40,000อันนี้ก็แม่นเป็นเรือนเก่าเพิ่นเนาะ
เด้สังกะสีนี่
เด้สังกะสีที่จะเอาไปใส่ห้องน้ำอะพี่น้อง
โอ้มันก็ยังดีอยู่ถอแต่มีหอยตะปูตอกซื่อๆพี่เด้นี่พี่
ใส่มันมีจักแผ่นนี่ โอ้
ลายๆนี่
พี่เนาะสังกะสีเด้สังกะสีนี่เรามีแล้วเราก็เลยบ่ต้องซื้อเอาไปใส่ห้องน้ำ ถือว่าพอแล้ว
ได้แล้ว
แล้วก็อันนี้ก็เป็นไม้แป้นไม้แบบไม้หยังก็เอาอยู่นี่ได้ แล้วก็ไม้เฮ็ดคือเฮ็ดหลังคาน่ะก็เอาอยู่นี่ได้ถือว่าบ่ต้องซื้อเนาะเฮ็ดเข้ามาเด้อนี่ตะปูเด้อ
นิ้วตะปูได้ลูกตะปูได้
แล้วก็อันนี้แม่นเสาเรือนนี่เพิ่นก็สิได้หมางแล้วก็ไปเฮ็ดใหม่อยู่หน้าแหละพี่น้องก็ยังดีอยู่เนาะยังดีอยู่
มัน เพิ่นก็ว่ามีแต่ซื้ออันเด้ตีนอันนี้ตัวเอา
ตีนนี่
แม่น
ตีนตัวนี้ใส่บ่ได้บ่
มันแตกกันเด้บางอันมันก็แตกกันบ่ตัวมันบ่แตกมันก็ใส่ได้แต่ว่าตัวมันแตกก็ใส่บ่ได้
แล้วก็อยู่หันเนาะเพิ่นว่าท่อห้องน้ำเพิ่นว่าสิขุดเอาในนี้ไปเบิ่งว่าสิขุดได้บ่
โอ้ยเขาต่อกันแล้วมันได้สิไปได้
<laughs> เนาะ
เขาต่อกันแล้วไปขุดจังได๋
เพิ่นว่าสิเฮ็ดห้องน้ำแต่กี้แต่ว่าก็บ่ทันได้แล้วซ้ำเนาะพี่น้องนั่นแหละเพิ่นจึงดีใจแรงเนาะที่จะได้มีห้องน้ำใช้ยามปลดทุกข์กันแล่นพู้นน่ะเข้าห้วยพู้นป๊า
คนที่เกิดมาแล้วมีห้องน้ำโลดสิบ่เข้าใจคือเฮาตะกี้คือกันเลยเนาะไปป่า
แม่นแต่กี้ไปป่าเด้พี่น้อง
ลำบากลำบากยามฝนตก
บ่ได้ใช้ทิชชู่เดะใช้แต่ไม้ใบไม้
ใบไม้
<laughs> บาดเบิด
ยามฝนแฮ่งลำบาก
หลายคนก็สิรู้จักแต่ไม้ขะยูงไม้สักเนาะคนในเมืองรู้จักดี แต่ไม้แก้งคือบ่รู้ <laughs> มีแต่คนอยู่บ้านนอกเท่านั้นที่จะเข้าใจเนาะพี่น้องซึ่งก็เลยเฮ็ดให้ทิพย์พร้อมด้วยทีมงานก็เข้าใจเนาะเวลาที่เราได้ลงมาช่วยเหลือเคสจั่งซี้นะเพราะว่าเราก็เคยผ่านชีวิตแบบนี้มาก่อนกว่าสิมีห้องน้ำก็มีหมดทุกอย่างคือที่พี่น้องหรือว่า FC รุ่นใหญ่เคยผ่านมาหั้นแหละเนาะสมัยก่อนก็คือสิบ่ต่างกันดอกเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้สำหรับมื้อนี้ที่ได้มาก็คือได้มาสั่งเครื่องหรือว่ามาเตรียมที่จะเฮ็ดห้องน้ำมื้ออื่นก็เพิ่นสิเริ่มไปขนทรายแล้วก็เอาปูนหันมาเนาะก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับ FC ที่อยากสมทบช่วยบ้านหลังนี้ก็ถือว่ายังบ่ทันได้เพียงพอเทื่อก็ยังสามารถสมทบกันเข้ามาได้เนาะพี่น้องขอบคุญแฟนคลับที่ว่าอยู่ทั้งฝั่งลาวก็ดีฝั่งไทยก็ดีแล้วก็อยู่ต่างประเทศก็ดีที่ช่วยเหลือในทุกๆกิจกรรมและก็กิจกรรมนี้คือกันเนาะพี่น้องขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเงินอย่าได้บกเด้อมีแต่ไหลมาเทมาเด้อพี่น้องสาธุกาสำหรับคลิปนี้ทิพย์กาสิจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี
แพนด้าแพนด้า
ด้า
เฮ้ย
ด้าขี่พุ่นเด้อเบิ่งเด้อ
นางสบายใจเฉิมเลยตีนเทิงเลย <laughs> ตีนเทิงอันนั้นเลยเด้ตีนเทิงเหยียบ
มาขี่พี่บ่ด่ามาบ้า
อืม
ขี่พี่บ่ด่า
อยู่หันแหละอยู่หันแหละเด้ออยู่ไหนเห็นมาระวังเห็นมาเอ๊ะคือกันนี่ลิ <laughs> คือกันนี่ลิเออมาอะไรลูก